บริษัท เอ ดี Venture จำกัดมหาชนค่ะ วันนี้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการจับรางวัลโครงการ เอส เอ็ม อี Lucky Draw Program ค่ะ เพื่อมอบโชคให้กับลูกค้า AIS SME ที่จดทะเบียนในนามนิติบุคคล ระบบรายเดือน ซึ่งได้สมัครหรือเปลี่ยนแพ็กเกจหลักราคาตั้งแต่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยวันนี้นะคะ การจับรางวัลจัดขึ้นณบริเวณอาคาร เอส ซี Tower ชั้น สี่ ค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากผู้บริหารมาเป็นผู้จับรางวัลนะคะ คือคุณนวชัย เกียรติก่อเกื้อ Head of Enterprise Marketing and เอส เอ็ม อี Business Management Section ค่ะ และมีคณะกรรมการอีก สาม ท่านนะคะ จากบริษัท Advanced Wireless Network จำกัดนะคะ ได้แก่คุณบุญชุลี ไตรพงษ์สุวรรณ Enterprise Customer Management Manager นะคะ คุณอธิมาสุขเจริญผลค่ะ Marketing Specialist ค่ะ และคุณวริษฐารอดรังนกค่ะ Marketing Specialist ค่ะ